มาดูคันนี้กันครับ คันนี้นี่กระบะโหลดเตี้ยนะครับ ขวัญใจนักซิ่งชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ หลากหลายยี่ห้อครับ ทั้ง อีซูซุโตโยต้าฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่นิสสันมิตซูบิชิ ถ้าเป็นรถ ขับสองนี่เขามาเล่น มาลงเครื่องดันราง หัวฉีด เยอะแยะมากมายนะครับควันดำเต็มถนนแต่เครื่องแรงจริงซิ่งเลยนะครับ เอาไว้เป็นรถแข่งบ้าง รถส่งของบ้าง คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ถ้าใครชอบขับรถกระบะโหลดเตี้ย ขับมันมัน torque เยอะๆ แรงบิดดีๆ คันนี้ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจ ก็มีรายละเอียดผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอ ลองดูครับ มาดูคันนี้กันครับ คันนี้นี่กระบะโหลดเตี้ยนะครับ ขวัญใจนักซิ่งชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ หลากหลายยี่ห้อครับ ทั้ง isuzu โตโยต้าฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่นิสสันมิตซูบิชิ ถ้าเป็นรถ ขับสองนี่เขามาเล่น มาลงเครื่องดันราง หัวฉีด เยอะแยะมากมายนะครับควันดำเต็มถนนแต่เครื่องแรงจริงซิ่งเลยนะครับ เอาไว้เป็นรถแข่งบ้าง รถส่งของบ้าง คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ถ้าใครชอบขับรถกระบะโหลดเตี้ย ขับมันมัน torque เยอะๆ แรงบิดดีๆ คันนี้ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจ ก็มีรายละเอียดผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอ ลองดูครับ มาดูคันนี้กันครับ คันนี้นี่กระบะโหลดเตี้ยนะครับ ขวัญใจนักซิ่งชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ หลากหลายยี่ห้อครับ ทั้ง isuzu โตโยต้าฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่นิสสันมิตซูบิชิ ถ้าเป็นรถ ขับสองนี่เขามาเล่น มาลงเครื่องดันราง หัวฉีด เยอะแยะมาก